สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ พบกับบรรยากาศตอนเช้าๆในเช้าวันเสาร์นะคะ ในเช้าวันเสาร์ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ พ่อควานก็กำลังทำความสะอาดให้หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวเลยนะคะ ก็เนื่องด้วยวันก่อนเนาะฝนตก พี่พายวันชัยกับแม่โมโพก็ไม่มีที่นอนเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนาะก็ไม่ได้มีร่มให้น้องนะคะ ก็อาจจะแฉะๆหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำความสะอาดแต่เช้าเลย
ทำความสะอาดเดี๋ยวเดินไปตัดหญ้านะครับตัดหญ้านะเพื่อความสะอาดออกก่อน
จะไปตัดหญ้าใช่ไหมคะ
หญ้าแล้วเอาพันหญ้ามาปลูกด้วย
โอ้ ทำไมเศษอาหารเหลือเยอะจังเลย พ่อควานทำความสะอาดให้แต่เช้าเลยนะคะ พี่พายวันชัยก็เสร็จแล้ว ก็ทำความสะอาดให้สาวสุดสวยของเรานะคะเนี่ยหลักน้องจะแฉะมากนะคะ เพราะว่าวันก่อนเนาะฝนก็ตกแรงมากๆเลยนะคะกลางคืนเขานอนได้ไหมคะ
นอนนอนครับนอน
พ่อควานได้มาดูไหม
นอนอยู่วันชัยก็นอนตรงนู้นไม่คน
สาวสวยของเรานี่มาอยู่บ้านนี่นิ่งมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วน้องจะเป็นช้างที่แบบ ไม่ค่อยนิ่งเนาะพ่อควาญเนาะ แต่กลับมาอยู่บ้าน สองตัวสองเชือกเนาะกับพี่วันชัย น้องแลดูนิ่งมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเราก็เช่นเดิมค่ะ บรรยากาศ ในตอนเช้าๆเลยนะคะ นี่ยัง ไม่ถึงหกโมงเช้านะคะ บ้านเรา ตีห้ากว่าๆก็สว่างแล้วนะคะ สวัสดีครับหน่อย ทักทายหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยครับ สายหัว สายไปสายมา แม่ควานก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ เพราะว่า
สวยลูกครับสวย
พ่อควานอยู่ฝั่งนู้น
จ้าสวยลูก ดัง ดังดัง
เช่ แต่ว่าหลักน้องนี่แฉะนะคะ แฉะมากๆเลย พี่วันชัยก็น่าจะสบายตัว ลูกปล่อยมาให้เนี่ย ปล่อยมาให้เนี่ยลูก เจ้าสิงโตก็ร้องแล้ว ร้องแต่เช้าเลยวันนี้ ร้องตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โอ้มันจะครบกูวะนี่
ปอปล่อยเลย คุณลุงกลัวสิงโต
ปล่อยให้มันไม่จับ มันไม่จับมันแล่นนี่
อืม จับโดด <coughs> โตโตคอย <coughs> ร้องอยากออกมา ก็นี่เลยนะคะ บรรยากาศบ้านเราเนาะ ก็บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ มานี่เร็ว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  เอาไปเลย ไปหาเมโมโพเลย มาแล้วนะคะ เจ้า สิงโต ร้องเห็น เราเดินออกก็ไม่ได้เนาะ น้องก็ จะร้องนะคะ ร้องเพื่อที่จะอยากออกมา เอาไปช่วยเลย ไปช่วยเก็บขยะ ไปแล้ว สาวสวย สาวสวยกับสิงโต
เอาแล้ว
สิงโตกลับมาอยู่บ้านก็ อิสระเนาะพ่อควาน ได้ปล่อยน้องได้อะไรนะคะจะดีใจมากๆเลยนะคะลายนั้น อ่าสำรวจหน่อย โตโต ก็เราเลี้ยงน้องเนาะให้คุ้นเคยอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ จะได้ จะได้ให้น้องคุ้นเคยกันเอาไปหาพี่วันชัยแล้ว <coughs> อันนี้รอยอะไร
รอยงา
เอาช่วย ช่วยพ่อเอาอาหารให้พี่วันชัยเลย
มามา
<coughs> วันนี้ก็มีเจ้าสิงโตนะคะมาช่วยทำความสะอาดแต่เช้า แล้วก็ช่วยส่งอาหาร ให้พี่วันชัยกับ สาวโม่โพของเรา อ่าไปอีกไปอีกเลย ก็พ่อควาน ทำความสะอาดเสร็จก็เอาอาหารให้น้องนะคะนี่ เอาอาหารให้ในช่วงเช้า อร่อยไหมครับพี่วันชัย ก็ยังหาหญ้ายังไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้ก็มีของ ของใครพ่อควานให้ไปตัด หญ้าใคร หญ้าใครให้เรา
หญ้าน้องน้ำเพชรนะครับเนี่ย
อ๋อ วันนี้ก็มีหญ้า น้องน้ำเพชรเนาะให้เราไปตัด วันนี้ก็จะไปตัด มาแล้วก็ เอายอดให้ พี่วันชัยกับแม่โมโพแล้วก็จะ เอาลำต้นไป ปลูกเนาะพ่อควาน ก็ขอบพระคุณน้องน้ำเพชรเนาะที่ แบ่งปัน หญ้าให้เราเนาะจากที่ ยังไม่มีเนาะก็ สิงโต เพื่อนก็เห่าแล้ว มานี่เร็วมานี่ สิงโตสิงโตมานี่ เดี๋ยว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 เพื่อนตกใจกลับมาเลย มานี่เร็วเร็วเร็ว กลับมากลับมา สิงโต กลับมาบ้านเร็วอย่าไปไกล มาเร็ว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  เร็ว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  ก็มีตื่นเต้น <laughs> เอามามามา ก็ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ในช่องพี่พายวันชัยค่ะ สวัสดีค่ะ